ลิซ่าถึงไทย บลิ๊งเฮลั่น เอ๊ะ หรือจะมีงานใหญ่งานยักษ์เร็วๆนี้ เป็นซุปตาดังแน่นอนว่าขยับตัวเมื่อไหร่ ก็ถูกจับตามองตลอด เช่นเดียวกับซุปตาสาวคนเก่งลิซ่าแบล็คพิงค์ ลิซ่าลลิสามโนปาล ที่ช่วงนี้กระแสมาแรงมากๆ เพราะชื่อเสียงของเธอโด่งดังไปไกลถึงระดับโลกแล้ว ส่วนเรื่องของสัญญากับต้นสังกัด วาย จี Entertainment จะอยู่หรือไปต้องมารุ้นกัน ล่าสุดช่วงเย็นวันนี้ สามสิบเอ็ด สิงหาคม หกหก แฟนๆ ได้มีการแชร์ภาพของลิซ่าแบล็คพิงค์ปรากฏตัวขึ้นที่สนามบินอินชอน เตรียมเดินทางกลับบ้านเกิดประเทศไทย เนื่องจากมีตารางงาน และคาดว่าจะอาจจะอยู่พักผ่อนกับครอบครัวอีกสักพัก ทางนี้แฟชั่นสนามบินของลิซ่าก็เป็นที่ฮือฮาไม่น้อย เธอมาในลุคชิลๆสบายๆ เสื้อยืดกางเกงยีน ซึ่งชุดนี้ลิซ่าใส่ค่อนข้างบ่อย เพราะแฟนๆ มองเห็นว่าเธอใส่จนเสื้อยืดย้วย สกรีนแมวดำบนเสื้อสีก็จางลงมาก ขอบคุณที่มาของข่าวจาก today dot line dot me ทีวีพูลออนไลน์ ลิซ่าถึงไทย บลิ๊งเฮลั่น เอ๊ะ หรือจะมีงานใหญ่งานยักษ์